กองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ จัดงานวันสถาปนาครบรอบ 137 ปี คณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ จัดการประกวดผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2556 มีผู้ส่งเข้าประกวดกว่า 100 ผลงาน นิดาโพลเผยประชาชนเบื่อปัญหาบริการทางการแพทย์ แนะควรเพิ่มบุคลากร ต่อไปนี้พบกับวิจิตราจันเข็มและทีมข่าว hittvnews
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันจากทีมข่าว hittvnews วันนี้ค่ะเริ่มต้นกันที่ทางด้านของกองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ จัดงานวันสถาปนากองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ ครบรอบ 137 ปีค่ะ พลตรีพิสิทธิ์สิทธิประสานผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ เป็นประธานในพิธีวันสถาปนากองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ ครบรอบ 137 ปี โดยมีพันโทกิติคงหอม ผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ เหล่าทหารกองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ สมาชิกสภาเขตวังทองหลาง สมาชิกสภาเขตลาดพร้าว ข้าราชการจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมพิธี พร้อมกันนี้ค่ะได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดลาดประเขาจำนวน 9 รูป มาประกอบพิธีการทางศาสนา กองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์มีกำเนิดจากกองทหารอินจิเนียร์เมื่อ 23 มิถุนายน 2418 ขึ้นตรงต่อกรมทหารมหาดเล็ก มีภารกิจสำคัญนอกเหนือจากการเข้าเวรถวายความปลอดภัยในพระบรมมหาราชวัง คือเป็นช่างเบ็ดเตล็ดและดูแลพิพิธภัณฑ์ ซึ่งรัชกาลที่ 5 ทรงจัดตั้งขึ้นจนถึงปี 2435 จึงแปรสภาพเป็นกองยุทธโยธาในกรมยุทธภัณฑ์ ขึ้นตรงต่อกรมยุทธนาการอีกทอดหนึ่ง มีที่ตั้งในศาลาว่าการกรมยุทธนาธิการหรือกระทรวงกลาโหมปัจจุบัน ครั้นถึงปี 2446 จึงมีการจัดตั้งกองทหารช่าง ขึ้นตรงต่อกองบัญชาการทหารบกมณฑลกรุงเทพ ครั้นปี 2449 เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์และย้ายที่ตั้งไปที่สะพานแดง บางซื่อ แล้วเปลี่ยนนามหน่วยอีกครั้ง เป็นกรมทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ ขึ้นตรงกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ ในปี 2451 2491 ครั้นถึงปี 2498 โอนการบังคับบัญชามาขึ้นกับกองพลที่ 1 แล้วเรียกนามหน่วยว่ากองพันทหารช่างที่ 1 รักษาพระองค์ มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จัดงานวันสัมมนาของกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์นะครับครบรอบ 137 ปีก็ถือว่าเป็นกองพันที่เก่าแก่กองพันหนึ่งของกองทัพบกนะครับ แล้วก็ในงานนี้เราก็ได้เชิญแขกโดยเฉพาะท่านที่เคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชา แล้วก็เคยปฏิบัติงานอยู่ในกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์แล้วได้มาร่วมกันและก็เป็นการได้พบปะ กันสักครั้งหนึ่งนะครับใน1ปีนะครับก็เป็นการเชื่อมความสามัคคีระหว่างคนรุ่นก่อนหน้านี้และคนรุ่นปัจจุบันนะครับ นอกจากนั้นก็เป็นการจัดงานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์ที่มีผลงานมาถึง137 ปีนะครับคือตั้งแต่สมัย รัชกาลที่5นะครับเราบางกองพันเก่าแก่ ส่วนสำหรับสิ่งที่เราจะฝากไว้ก็คือความคาดหวังของประชาชนเกี่ยวกับหน่วยทหารช่างโดยเฉพาะกองพันทหารช่างที่1รักษาพระองค์คือว่าเราก็ยินดีที่จะ ช่วยเหลือประชาชนนะครับตามภารกิจและตามศักยภาพของกองพันที่ได้รับมอบจากนโยบายจากกองทัพบกมานะครับก็คือเรา ทำด้วยความเต็มใจนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่า ประชาชนเดือดร้อนเมื่อไหร่เนี่ยกองพันช่างที่1รักษาพระองค์ก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนครับ
ต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติค่ะได้จัดการประกวดผลงานประดิษฐ์คิดค้นเพื่อขอรับรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2556 โดยในปีนี้ค่ะมีจำนวนผลงานที่เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้นกว่า 106 ผลงานค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติได้เปิดเผยถึงการจัดงานประกวดผลงานประดิษฐ์คิดค้นเพื่อขอรับรางวัลสภาวิจัยแห่งชาติรางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นประจำปี 2556 ว่าการประดิษฐ์คิดค้นเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยเฉพาะในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันต้องยกระดับผลงานการประดิษฐ์ของคนไทยให้ก้าวไกลในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โดยหนึ่งในผลงานประดิษฐ์คิดค้นในปีนี้เป็นของนางสาวจีดาภารัตนโรจน์พันธ์ชื่อผลงานคือการพัฒนาเครื่องช่วยเคลื่อนไหวข้อเข่าอย่างต่อเนื่องโดยหลักการในการทำผลงานจะใช้เทคโนโลยีหน้าจอสัมผัสยืดหดข้อเข่าเป็นมุมตั้งแต่ 0 ถึง 120 องศา มีระดับความเร็วที่ 30 ถึง 150 องศาต่อนาทีและสามารถปรับความยาวให้เหมาะสมกับความยาวขาของผู้ป่วยซึ่งจะทำให้สะดวกในการใช้งานทั้งนี้เพื่อให้หลังจากการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าผู้ป่วยได้มีการงอเข่ามากขึ้นและช่วยบรรเทาความเจ็บปวดหลังการผ่าตัดค่ะ สถาบันคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายจัดเวทีสาธารณะเรื่องแนวทางการพัฒนากฎหมายสวัสดิการสังคมเพื่อผู้สูงอายุ คณะกรรมการพิจารณาปรับปรุงและพัฒนากฎหมายด้านสวัสดิการสังคมของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายจัดเวทีสาธารณะเรื่องแนวทางการพัฒนากฎหมายสวัสดิการสังคมเพื่อผู้สูงอายุโดยมีนายแพทย์บรรลุสิริพานิชประธานมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทยนายชินชัยชี้เจริญกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิแผนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุศาสตราจารย์ดร.วิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ประธานมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการและรองศาสตราจารย์ณรงค์ใจหาญคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าร่วมเป็นวิทยากรพร้อมด้วยประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนเข้าร่วมรับฟังกันเป็นจำนวนมาก โดยนางสุนีชัยรสรองประธานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายกล่าวว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเนื่องจากกำลังจะมีประชากรส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุเช่นเดียวกับบางประเทศที่เป็นสังคมผู้สูงอายุไปแล้วทำให้ต้องคำนึงถึงการจัดสวัสดิการสังคมของผู้สูงอายุให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเช่นประเทศญี่ปุ่นในส่วนของประเทศไทยค่ะก็มีกฎหมายและนโยบายเกี่ยวกับสวัสดิการของผู้สูงอายุแต่ยังไม่อยู่ในมาตรฐานเดียวกันและยังไม่เหมาะสมเพียงพอต่อการดูแลผู้สูงอายุ คณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายได้ตระหนักถึงการให้ความสำคัญของรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายพุทธศักราช 2553 จึงได้จัดเวทีสาธารณะขึ้นเพื่อให้ทราบถึงปัญหาและให้เกิดการประสานความร่วมมือในอนาคตระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ตำรวจนครบาลค่ะได้ประสานกับทางราชทัณฑ์ค่ะส่งนักโทษชั้นดีลอกท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่กรุงเทพที่มีน้ำท่วมขังแล้วเสร็จ 9 จุดค่ะ กองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมกับกรมราชทัณฑ์ระดมนักโทษชั้นดีทำการขุดลอกท่อที่อุดตันจุดเสี่ยงน้ำท่วมขังในเขตกรุงเทพบริเวณตั้งแต่หน้าศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกจนถึงหน้าสน.พหลโยธินจนกว่าจะแล้วเสร็จเนื่องจากจุดดังกล่าวค่ะมีน้ำท่วมขังเป็นประจำหลังเกิดฝนตกหนักโดยก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการไปแล้วหลายจุด ด้านนายกอบเกียรติกสิวิวัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ระบุว่าได้ดำเนินการเสร็จสิ้นทั้ง 9 จุดที่มีน้ำท่วมขังแล้วหากมีจุดใดที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเห็นว่าต้องขุดลอกก็จะประสานให้นักโทษชั้นดีลงพื้นที่ไปลอกท่อได้ทันที สำหรับ 9 จุดในกรุงเทพมหานครที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักอาทิถนนวิภาวดีรังสิตถนนรัชดาภิเษกถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญถนนแจ้งวัฒนะบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเป็นต้นค่ะ ช่วงนี้ค่ะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามนิดาโพลค่ะได้เปิดเผยผลสำรวจเกี่ยวกับบริการทางการแพทย์อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ 10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ พบกับรายการ Leader Talk รายการที่จะนำบุคคลที่น่าสนใจมาพูดคุยในประเด็นที่น่าติดตาม ด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ดำเนินรายการโดยบรรณกรบุตรสิงห์ พบกันหลังข่าวท้องถิ่นประจำวันในวันจันทร์และวันอังคาร อย่าลืมติดตามชมนะครับ
Leader Talk.
เบื่อไหมกับปัญหา
เที่ยงแล้วกินไรดี
วันนี้จะไปไหนอ่ะ
ร้านไหนอร่อย
ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณชมรายการฮิตพากิน รายการที่จะพาคุณไปตะลอนทัวร์ชิมกินอาหารอร่อย กับพิธีกรอารมณ์ดี ร้านไหนดีร้านไหนเด็ด ไม่ว่าจะอยู่ในซอกซอยไหน เราจะสรรหามาเสิร์ฟถึงบ้านท่าน ทุกวันเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 8 Hit Channel ฮิตทีวีโลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
ฮิตทีวีเคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455 เนื้อที่นี้สำหรับโฆษณาของคุณ ลงโฆษณาภาพนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของมือหนึ่งมือสอง สินค้าหรืองานด้านบริการต่างๆ เพียงครั้งละ 10 กว่าบาทเท่านั้น ในช่วงข่าวท้องถิ่นประจำวัน ทั้ง 5 ช่วงต่อวัน สนใจติดต่อ 087 735 8207 เรารอคุณอยู่นะครับ
กลับเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันในช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่ เอแบคโพล ค่ะ ชี้ความทุกข์ของคนกรุง คือปัญหาปากท้อง 90.8% วันนี้ค่ะ 62.8% ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครเป็นผู้ว่ากรุงเทพค่ะ ดร.นพดล กนิกา ผู้อำนวยการสำนักวิจัย เอแบคโพล มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเปิดเผยผลวิจัยเชิงสำรวจ เรื่องจากเวทีเลือกตั้งผู้ว่ากทม.กรณีศึกษาตัวอย่างประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน 2,013 ตัวอย่างดำเนินโครงการระหว่างวันที่ 5-15 กันยายน 2555 ที่ผ่านมา เมื่อถามกลุ่มคนกรุงเทพมหานครที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม.พบว่าร้อยละ 90.8 ระบุสิ่งที่ทำให้มีความทุกข์ในการใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร ได้แก่ปัญหาปากท้อง ค่าครองชีพ รองลงมาคือร้อยละ 88.3 ระบุปัญหายาเสพติด ร้อยละ 87.9 ระบุปัญหาการจราจรติดขัด ร้อยละ 84.0 ระบุปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง การชุมนุมประท้วง ร้อยละ 83.0 ระบุความหวาดกลัวต่ออาชญากรรม ร้อยละ 81.3 ระบุปัญหามลพิษ ขยะมูลฝอยในชุมชนแออัด ร้อยละ 73.4 ระบุเด็กยกพวกตีกัน เด็กหนีเรียน และร้อยละ 61.7 ระบุปัญหาแรงงานต่างด้าว คนต่างด้าวตามลำดับ เมื่อถามถึงสิ่งที่ทำให้มีความสุขในการใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร พบว่าร้อยละ 96.2 ระบุความจงรักภักดีของคนในชาติ รองลงมาคือร้อยละ 94.6 ระบุความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว ร้อยละ 86.9 ระบุมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ร้อยละ 86.6 ระบุความมีน้ำใจของคนในชุมชน ร้อยละ 85.6 ระบุเข้าวัดทำบุญ ร้อยละ 85.2 ระบุบ้านเมืองสงบสุข ร้อยละ 85.0 ระบุไม่มีหนี้สิน มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และร้อยละ 84.1 ระบุการมีสวนสาธารณะ มีต้นไม้ร่มรื่นตามลำดับ เมื่อถามถึงคุณสมบัติของผู้ที่จะเป็นผู้ว่ากทม.พบว่าร้อยละ 85.1 ระบุซื่อสัตย์สุจริต รองลงมาคือร้อยละ 74.4 ระบุรวดเร็วฉับไวแก้ปัญหาเดือดร้อนของประชาชน ร้อยละ 73.8 ระบุกล้าคิดกล้าทำ ร้อยละ 58.7 ระบุมีวิสัยทัศน์กว้างไกล รู้จักป้องกันปัญหา ร้อยละ 57.7 ระบุมีผลงานเห็นได้ชัด ร้อยละ 55.9 ระบุเข้าถึงใกล้ชิดประชาชน ร้อยละ 50.3 ระบุสังกัดพรรคการเมือง และรองลงไปคือพัฒนาชุมชนให้น่าอยู่ มีการศึกษาดี และเป็นคนรุ่นใหม่ตามลำดับ ที่น่าพิจารณาคือร้อยละ 62.8 ยังไม่ตัดสินใจแน่นอนมีตัวเลือกในใจมากกว่า 1 คน ในขณะที่ร้อยละ 37.2 ตัดสินใจแล้วว่าตั้งใจจะเลือกใคร โดยในกลุ่มคนที่ตัดสินใจแล้ว พบว่าร้อยละ 40.0 จะเลือกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร รองลงมาคือร้อยละ 27.6 จะเลือกคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ร้อยละ 10.2 จะเลือกพลตำรวจตรีเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ร้อยละ 7.5 จะเลือกนายกรจาติกวณิช และที่เหลือค่ะร้อยละ 14.7 จะเลือกนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์และนายดำรงพิเดชเป็นต้นค่ะ ขณะที่ทางด้านของนิดาโพลค่ะก็ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับปัญหาที่ประชากรแนะนำเรื่องของบริการทางการแพทย์ค่ะว่าขาดความรวดเร็วและไม่เสมอภาคแนะนำว่าควรเน้นการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ศูนย์สำรวจความคิดเห็นของประชาชนสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดาโพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องรัฐบาลกับการดูแลสุขภาพประชาชนพบว่าประชาชนส่วนใหญ่ 31.31% ต้องการให้รัฐบาลแก้ไขเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยปรับปรุงการให้บริการของสถานพยาบาลให้มีความเสมอภาคและมีความรวดเร็วมากที่สุดรองลงมา 20.15% ต้องการให้มีการรณรงค์และช่วยส่งเสริมสุขภาพของประชาชนทั้งในเมืองและนอกเมืองและ 18.20% ต้องการให้รัฐบาลปรับปรุงเรื่องยาที่ใช้ในการรักษาพยาบาล นอกจากนี้ค่ะสิ่งที่ประชาชนอยากให้รัฐบาลปรับปรุงเพิ่มอีกคือการเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์เช่นแพทย์เฉพาะทางพยาบาลรวมถึงให้ผู้ป่วยสามารถใช้บริการสิทธิ์ในการรักษา 30 บาทได้กับทุกสถานพยาบาลทุกสังกัดในอัตราที่ไม่จำกัดมีการรักษาฟรีครอบคลุมทุกโรคมีมาตรฐานในการตรวจโรคและการรักษาให้มีประสิทธิภาพรวมถึงเพิ่มสวัสดิการและสิทธิในการรักษาให้ครอบคลุมทุกอาชีพอีกด้วยค่ะ ถ้าใครค่ะมีโอกาสไปเที่ยวที่โตเกียวทาวเวอร์ค่ะก็จะพบว่าขณะนี้ได้มีการใช้ไกด์หุ่นยนต์ค่ะแนะนำท่องเที่ยวด้วยจำนวนภาษาทั้งสิ้น 4 ภาษาด้วยกันขณะที่ทางด้านของประเทศจีนค่ะได้มีการพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาตัดเส้นบะหมี่แทนมนุษย์ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงของ Hit Update ค่ะ
โตเกียวทาวเวอร์ก็มีอายุปาเข้าไปถึง 54 ปีแล้วนะครับ เมื่อกลางปียังเสียสถิติหอคอยที่สูงที่สุดในโตเกียวให้กับโตเกียวสกายทรีไปหมาดๆ เขาก็เลยต้องหาจุดขายใหม่ๆ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ล่าสุดก็มีการนำหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าตาวาโบมาคอยทักทายนักท่องเที่ยวแล้วล่ะครับ นอกจากนี้เขายังได้จัดงานพิเศษเปิดตัวตาวาโบเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับ ด้วยการมอบใบรับรองการว่าจ้างด้วย หลังจากนั้นตาวาโบก็ออกมาประกาศต่อหน้านักท่องเที่ยวและสื่อด้วยครับ ตาวาโบมาจากคำว่า Tower และ Robot มีความสูงถึง 160 เซนติเมตร หนัก 180 กิโลกรัม สามารถพูดได้ถึง 4 ภาษา คือภาษาญี่ปุ่น อังกฤษ จีน และเกาหลี ซึ่งมันจะคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศกว่าปีละ 100,000 คนเลยทีเดียวครับ ตาวาโบถูกออกแบบมาให้เหมือนกับโตเกียวทาวเวอร์ที่ย่อส่วนลงมา ตัวหุ่นใช้สีขาวและสีส้มเป็นหลัก ใบหน้าติดตั้งหน้าจอที่แสดงอารมณ์และใบหน้าที่ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา ซึ่งบางครั้งจะเปลี่ยนไปแสดงข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ของหอคอยแห่งนี้ และสถานที่ที่น่าสนใจที่อยู่โดยรอบครับ ปีปีหนึ่งประชากรจีนก็บริโภคบะหมี่จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ใครจะไปรู้ละว่าการทำเส้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ยิ่งต้องผลิตจำนวนเยอะๆแล้วถือว่าหนักน่าดูเลยทีเดียวครับ โดยเหตุนี้เขาก็เลยพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมาตัดเส้นบะหมี่แทนมนุษย์ ต้นคิดก็คือชูรังนูอึน เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในปักกิ่ง โดยได้ไอเดียเมื่อปี 2006 เพราะเชฟอายุน้อยๆจะไม่ค่อยชอบทำงานหั่นเส้นบะหมี่เพราะต้องใช้แรงเยอะ และตอนนั้นการนำหุ่นยนต์มาใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก็กำลังได้รับความนิยม จึงน่าจะเอามาดัดแปลงใช้ในร้านอาหารได้ไม่ยาก หลังจากนั้นไม่กี่เดือนหุ่นยนต์ตัวนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมา แค่ผลิตมาใช้งานเองยังไม่พอ แต่เขายังวางแผนผลิตหุ่นยนต์ตัวนี้วางขายในจีนด้วย ล่าสุดก็ขายได้ไปแล้วถึง 3,000 ตัวเลยทีเดียวครับ หุ่นยนต์ตัวนี้มีขนาดเท่ากับคนนั่งอยู่กับพื้น โดยจะใช้การเคลื่อนไหวมือขึ้นลงแบบเดียวกับที่ปัดน้ำฝนหน้ารถยนต์ เพื่อทำหน้าที่หั่นแป้งให้เป็นเส้นๆ โยนลงในหม้อน้ำเดือด หุ่นยนต์ตัวนี้มีราคา 2,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 64,000 บาทครับ ต้องขอบอกว่านี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับนายจ้าง แต่เป็นข่าวร้ายสำหรับเชฟหน้าใหม่หลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อเสนอแนะ หรือต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสาร สามารถติดต่อมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025305455 และสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ วันนี้ค่ะหมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ หากคุณคิดว่าคุณเจ๋งพอและมั่นใจในความสามารถ ร่วมทดสอบฝีมือกับเราได้ในตำแหน่ง ช่างเทคนิค ผู้สื่อข่าว กราฟิกดีไซน์ เจ้าหน้าที่การตลาด พนักงานขาย ถ้าพร้อมพิสูจน์ตัวเองแล้ว ติดต่อมาที่ 02 530 5455 087 769 7624 หรือทางอีเมลนี้ hittvnews โลกทั้งใบอยู่ในสายตาคุณ
hittvnews เคเบิลทีวีของคนกรุงเทพ คมชัดด้วยช่องรายการคุณภาพ 90 ช่อง พร้อมให้บริการด้วยโปรโมชั่นพิเศษ สมัครสมาชิกราย 1 เดือน 360 บาท ราย 3 เดือน 1,000 บาท ราย 6 เดือน 1,900 บาท และสมัครสมาชิกรายปีเพียง 3,800 บาท พร้อมดูฟรีเพิ่มอีก 1 เดือน ทุกโปรโมชั่นติดตั้งฟรี 2 จุดแรก ไม่มีค่าประกันอุปกรณ์ ไม่ต้องทำสัญญาผูกมัดใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 530 5455
Another round, please fill up my cup. Don't mess around. We just wanna see you shaking up. Now you home with me.